รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการวิถีไทยวิถีพุทธ กลับมาพบท่านผู้ชมในเช้าวันเสาร์ หกนาฬิกาสามสิบนาที และเช้าวันอาทิตย์ หกนาฬิกาเป็นประจำเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้ทางรายการพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดนครพนมค่ะ เพื่อมาร่วมงานปฏิบัติบูชาพระธาตุพนมข้ามคืน ครั้งสำคัญประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันนะคะ พระธาตุพนม ประดิษฐานณวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ตามตำนานกล่าวว่าสร้างมานานไม่น้อยกว่า สองพันสามร้อย ปี ผู้ที่สร้างก็คือพระมหากัสสปะ พร้อมด้วยพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ ได้นำพระอุรังคธาตุ หรือกระดูกหน้าอก ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเพื่อบรรจุไว้ในพระธาตุในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก วรมหาวิหาร ต่อมาในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาที พระธาตุพนมได้ล้มทลายลงทั้งองค์ เนื่องจากความเก่าแก่ขององค์พระธาตุพนม ประชาชนทั้งประเทศได้ร่วมบริจาคทุนทรัพย์ และรัฐบาลได้ก่อสร้างองค์พระธาตุขึ้นใหม่ ตามแบบเดิม ซึ่งการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ พระธาตุพนมเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวภาคอีสาน รวมถึงประชาชนของสปป.ลาวด้วย ลักษณะสถาปัตยกรรม รูปลักษณะของพระธาตุนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยม ก่อด้วยอิฐ มีลวดลายสลักลงบนแผ่นอิฐ สวยงามมาก มีซุ้มต้น สามซุ้มซ้อนกันสามชั้น ลดหลั่นกันลงมา แล้วจึงถึงองค์พระสถูป เบื้องบนยอดพระธาตุหุ้มทองคำประดับพลอย สวยงามมากค่ะ และในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา นับเป็นวันประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกครั้งหนึ่ง ที่พุทธศาสนิกชนได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรมเป็นเรือนแสน ซึ่งเป็นการประกาศให้โลกรู้ถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนาว่า มีความประเสริฐ ยิ่งใหญ่ สูงส่ง ไม่ใช่เฉพาะแต่พุทธศาสนิกชนชาวไทยเท่านั้นนะคะ ยังรวมถึงพี่น้องประชาชนลาวด้วย นับเป็นประวัติศาสตร์สองฝั่งโขง โดยมีพระพุทธศาสนาเชื่อมสายสัมพันธ์พี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศให้เป็นหนึ่งเดียวค่ะ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ขอเจริญพร ท่าน อดิศักดิ์ เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัด นครพนม ท่านจุฑาภรณ์ เลิศโลจนาสา รักษาการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทย ท่านพนมสอนศิลป์ ผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ท่านนายแพทย์บัญชาพงษ์ปานิช ผู้ประสานงานหอจดหมายเหตุพุทธทาส ขอเจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน อาตมาในนาม เจ้าพระคุณสมเด็จ มหามัชรัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ในนามคณะสงฆ์โดยมหาเถรสมาคม ขออนุโมทนาชื่นชมยินดีกับท่านทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรม บูชาพระธาตุพนม ตามแบบอย่างบุรพาจารย์ ซึ่งทำสืบกันมาเป็นลำดับ วันนี้ เป็นวันประวัติศาสตร์สำคัญอีกครั้งหนึ่ง เป็นการประกาศให้โลกได้รับรู้ว่า ความสำคัญของพุทธศาสนานั้นประเสริฐสูงสุดเพียงไร จึงนับเป็นประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของชาวพุทธอีกวันหนึ่ง ที่ไม่ใช่เฉพาะพุทธศาสนิกชนเท่านั้น ยังรวมถึง ไทยลาวเรา ที่เป็นประวัติศาสตร์ของฝั่งโขง โดยมีพระพุทธศาสนาเชื่อมสายสัมพันธ์ ให้พี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศ สถานที่ ประวัติศาสตร์สำคัญทางพุทธศาสนา ที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนา น้อมบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ เราจะได้ร่วมบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บนผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ ที่พระมหากัสสปะองค์พระอรหันต์เจ้า เลือกเป็นที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุด้วยการปฏิบัติธรรม จนสว่าง ซึ่งต้องใช้วิริยะบารมีขันติบารมีทำอย่างสูงยิ่ง แต่ก็ มีกำลังใจว่าเรา กำลังปฏิบัติบูชาเพื่อบรมศาสดาของเรา ด้วยการบูชาสูงสุดนั่นเอง ในโอกาสอันเป็นมงคลอย่างนี้ จึงขอให้เราท่านทั้งหลาย ร่วมใจอธิษฐานใจ ถวายเป็น พระราชกุศลถวายพรชัยมงคล เจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขร่วมกันทุกคนทุกท่าน เทอญ
อะระโห สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระ เจ้า เป็นพระ อรหันต์ ตรัสรู้ โดยชอบ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ข้า พระเจ้า ขอ นอบน้อม พระสงฆ์ ภะคะวา ติ เป็นผู้จำแนกแจกแบ่งพระธรรม พระองค์ใด ยังอาจจุงผู้ไม่มีกิเลสเครื่องรบกวน ผู้เป็นจอมแห่งผู้ชนะ ด้วยเสียงกล้าวพระพุทธเจ้าเป็นผู้กำจัดทุกข์ด้วย วิทาตาจาหิตัสสเม นัตถิเมสรณังอัญญัง วัฏยังสัตตุสั สเน ขอข้าพเจ้าพึงเจริญใน พระศาสนา อย่าได้มีแล้วแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น เป็นผู้กำจัดทุกข์ด้วย วิทาตาจาหิตัสสเม สังฆาสหังนิยาเท มิ สรีรัญเจวิตัญจิตัง
สาธุมีความรู้สึกว่าดีใจหลายค่ะที่พาญาติธรรมหลายๆคนหลายๆต่างจังหวัดค่ะที่ได้มาร่วม มาไหว้กับพระธาตุของเฮาเป็นคู่บ้านคู่เมืองเนาะค่ะเนาะ จ้าก็ดีใจหลาย ถือว่าชาวไทยของเฮาทุกคนได้ให้ความร่วมมือดีค่ะ
ถ้าถามความรู้สึกเนี่ย มันก็พูดยากนะ เพราะว่ายายน่ะมานมัสการพระธาตุพนมตั้งแต่อายุสิบหก เดินทางมาสามคืน สี่วันถึงเข้ามาถึงพระธาตุ พอมาไหว้แล้วก็น้ำตาไหลเลยเพราะว่าความปิติ ความศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธศาสนาอย่างแท้จริง <laughs> ว่ามีบุญมีบาปจริงๆนะ ได้มาไหว้แล้วก็ นับว่าเป็นมงคลอันสูงสุดของชีวิตแล้ว ตั้งแต่มาครั้งแรก สองพันห้าร้อย สี่ร้อย เก้าสิบสี่ ค่ะสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่แล้วก็มา บางปี เก้าสิบห้าก็มาสองครั้งที่เดินมา เดินลัดภูลัดเขามาน่ะนอนทางสามคืนน่ะดีใจปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ค่ะเตรียมวันเตรียมหลายวัน วันนี้ยิ่งได้มาแห่ผ้าห่มพระธาตุยิ่งดีใจมากค่ะ ดีใจภาคภูมิใจแล้วก็ตื้นตันปลื้มปิติค่ะปลื้มปิติค่ะ คิดว่าเราก็จะได้บุญได้กุศล ค่ะ สมกับความตั้งใจที่เรามาทำค่ะ
มีความดีใจครับ เพราะว่ามาเห็นพี่น้องพร้อมเพรียงกันหลายมาทุกสารทิศครับ พวกผมก็มาแต่น่าจะรวย น่าจะรวยรวยน้ำใจทิศวัน ทินวัฒนไทยซีเผาเทพเจ้าผู้เทพเจ้าผู้บักจองน้ำเนาะน้ำน่อง อันน้ำเนื่อง ตกทำบักเตียวครับเนื่องน่องน้ำตกทำบักเตียวครับ มาจากกุละไอ้สามเหลี่ยมมรกตครับเขตติดต่อระหว่างเขมร ไทยลาวชนกันอยู่วางสามเหลี่ยมมรกตครับ น่าจะรวยน้ำยืนติดต่อกันบ้านตายอรไทยพุ่นละครับ ไอ้ดีใจหลายที่ได้มาร่วมนะครับ เพราะว่ามาเห็นคนว่าเป็นแสนๆนะครับขึ้นว่ารถจักเท่าได้ลอยขั้นบ่ฮู้จนหลงหมองอยู่ครับเดียวนี้ครับ ดีใจหลายครับภูมิใจปีหน้าก็สิมาอีกครับสิบอกพี่น้องมาได้หลายครับ
ก็มีความรู้สึกดีใจ ภาคภูมิใจที่ได้มาร่วมบุญนำเพิ่นแม่นล่ะแม่ก็บ่มีโอกาสคันพูดถึงเพิ่นมาจัดมาก็ได้มานำเพิ่นแม่ล่ะก็บ่บ่เว้นจักเทื่อดอกที่ไปทำบุญไปทำบุญธรรมะไสก็ได้ไป แต่ว่าเพิ่นมีโฆษณาออก วิทยุจ้าก็ฟังเพิ่นเว้า ฟังเพิ่นเว้าแล้วก็มาน้ำเพิ่นจ้าพระ พระประหลัดเดชาบ้านดอนยะนางแม่จ้า อ่าอันใด อันนั้นพ่อทำดีได้พวกยายก็อยากไปใช่ไหมล่ะโอกาสมันเฒ่าแล้วนี่สินะ เออยายก็เลยอยากมา
รู้สึกดีใจ ปลาบปลื้มที่ได้มาในงานนี้ค่ะ นี่ถ้าถ้าพลาดโอกาสนี้เสียใจมากเลยค่ะ เป็นโอกาสที่ดีมากหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าเป็นกุศลหลายครับมัน นึกถึงว่าฝนที่ทำที่ตกก็ ถือว่าเป็นยังบุญเนี่ยครับเป็นบุญเป็นกุศลอยู่ ครับ ถึงเปียกก็ยังมันก็บ่เปียกนะครับแต่ก็ยัง ความมีความเต็มใจยังมีความอิ่มบุญอยู่นะครับ คือว่าเป็นธรรมดาเนาะหน้าฝนมันก็ทั้งซุ่มเย็นก็ที่ละฝนก็ ต้องการบุญด้วยกันละฝนก็เลย
มีความปลาบปลื้มค่ะ เพราะว่า อ่า ปลาบปลื้ม โอ้โฮ ขนาดฝนตกก็ยังดีค่ะ แบบ รู้สึกว่า เอ่อ มัน มันพูดไม่ถูกน่ะค่ะ เพราะว่า อืม เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่รู้จะพูดยังไง แบบว่า รู้สึกว่าเทวบุตรเทวดาอะไรก็มาชื่นชมในงานนี้น่ะค่ะ มันเป็นงานที่ใหญ่มาก ๆ คนเป็นหลายแสนเลยค่ะ อืม คิดว่าน่า จะว่ายังไงดีล่ะคะ เป็นแบบ เป็นที่ เป็น เออ ตื้นตันใจมากเลยค่ะ
มา ปฏิบัติ บูชาครั้งนี้นะครับ คือการตั้งใจมา เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่บ้านกับปฏิบัติธรรมอยู่แล้วจำศีลบำเพ็ญภาวนา คือความตั้งใจมาจริงๆนะครับ เพื่อพอใจ หมายความว่ามาเห็นหมู่เห็นพวกหลายๆนี่ก็รู้สึกว่า ปลื้มยินดีนะครับยินดีในพระสงฆ์ที่มาหลายๆเห็นหลายๆนะครับ คือเคยมาอยู่ เรื่อยๆแต่เดินมากก็เคยมาเดินมานะครับ เดินจากย่างตลาดมานี่ก็บ่มันใกล้เลยครับสองร้อยกว่าโล <laughs> คือมาเห็นหมู่เห็นพวกหลายๆก็ดีใจในบวรพระพุทธศาสนานะครับพระเพิ่น ในพระธาตุนะครับได้มาไหว้พระธาตุก็มีความบุญใจ
มีร่วมจือกับยายก็บ่เคยได้มามามื้อนี้ก็ดีใจเลยเนาะ พระอาจารย์เพิ่นพามาแบบแสวงบุญน่ะก็ดีใจนำเพิ่นมาเป็นคนหลาย บ่เคยได้มาจังซี่จักเทื่อได้มาแล้วก็ดีใจแฮงเลย สบายใจดีเจอ เห็นญาติธรรมหลายวันนี้ก็ม่วนดีใจบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะก็ นั่งมาพ้อนี่ล่ะ นั่งมาเห็น เอ่อสาวใจสามัคคีกัน
ก็ดีใจนะคะที่ได้มาเจอเพื่อน
หลวงพ่อลงปาฏิโมกข์ เออผมก็ลงเหมือนกัน
กัลยาณมิตรที่ดีทุกๆคน
แต่ว่ามันมีภารกิจในภาค
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ต้องไปเป็นประธานในพิธีบุญใหญ่
ถึงฝนตกแดดออกก็ไม่เคยกลัวไม่เคยอะไรกัน
ของ ชาวไทยและชาวลาวสองฝั่งโขง
ดีใจค่ะทุกๆคนที่มีน้ำใจ
ที่สืบสานตำนานมาช้านาน
แบบนี้นะ
ด้วยการปฏิบัติบูชาพระธาตุพนม
หายากมาก ครั้งแรกที่มาเนี่ย
พอได้ยินเท่านั้นหูผึ่งเลย
มีความรู้สึกว่า
ไปด้วยบุญ
ดีใจ
เหมือนกับ
ตื่นตันใจ
อุบาสกในพระสูตร
ที่เห็น แม่ขาวมาหลายที่เห็นพระ
ไม่มีอะไรมาขวางกั้นท่านสารีบุตร
มาหลายค่ะ
ร่างกายเป็นของธรรมชาติ
เพราะว่าสิได้ จรรโลงพระพุทธศาสนาต่อไป
ไม่มีผู้ใดจีรังยั่งยืน
คือเขาว่าที่สิบ่มีแม่ขาวบ่มีพระนี่
จะรักษาร่างกายนี้ไว้ให้เป็นถาวรวัตถุได้เลย
มาเห็นมื้อนี้แล้ว
มารดาบิดาบรรพชนของพวกเรา
ดีใจหลาย ตื่นเต้นหลายภูมิใจหลายแต่ฝนตกก็บ่ลุก
ก็เป็นผู้ปฏิบัติให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้ว
บ่ลุกหมู่เขาลุกนี่บ่ลุกเลยเพราะว่า
ฉะนั้นร่างนี้ จะถูกทิ้งไว้ในโลกใบนี้
เพราะว่ายามใดจั่งเราสิได้มานั่งจั่งซี้
เขาจะเอาไปสวดหรือไม่สวด
ค่ะ
ภาพวันนี้ประชาชนใส่ชุดขาวเป็นเรือนแสน มีใจจดจ่อต่อการปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามมาก หากประเทศชาติบ้านเมืองของเราได้ใช้แนวทางพระพุทธศาสนาอย่างที่ปรากฏณลานพระธาตุพนมในวันนี้ทั่วทั้งประเทศ ก็จะไม่มีความเดือดร้อน ไม่วุ่นวาย ไม่รุนแรง ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบ มีแต่ความสงบร่มเย็นร่วมกัน ใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของวิถีไทยวิถีพุทธแล้วค่ะ เรากลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ